กลับมาเจอกันหนึ่งครั้งนะครับนะกับพี่สุนคนเดิมนะลูกวันนี้ครับพี่เอาในข้อสอบTPAT3ใน part ที่มีชื่อว่าความถนัดด้านเชิงกลและความถนัดด้านฟิสิกส์นะครับมาทำให้ดูกันอ่านโจทย์ข้อนี้กันลูก ข้อนี้ของเราเนี่ยครับเขาบอกว่าจากรูปนะครับหนูรู้ไหมฮะว่าตอนนี้ล้อ A ของเราเนี่ยครับมันจะหมุนทิศไหนนั่นเองเนาะนะครับนะอ่ะดูรูปก่อนไหมฮะรูปนี้คืออะไรครับคือไม่ใช่กับกลมๆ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 ไม่ใช่แค่นั้นจริงไหมลูกได้ไหมครับบริการที่เราเนี่ยครับเอาล้อของเราเนี่ยครับเป็นไงฮะมีทั้งหมด4ล้อมองเห็นไหมลูกอันนี้คือแต่ละล้อเนาะนะครับนะแต่ละล้อนะครับมันก็มีแกนของมันนะเป็นจุดๆพวกนี้อันนี้คือแกนของมันได้ไหมครับจากนะครับล้อ3ล้อเนี่ยลูกมันสัมผัสกันจากนั้นครับมันมีตัวของรางใช่ไหมฮะหรือว่าสายพานก็ได้นะครับนะเชื่อมระหว่างล้ออันนี้ลูกอันทางซ้ายเนี่ยกับลูกเนี้ยเข้าด้วยกันโอเคปะได้ไหมครับอันนี้คือระบบของเรา ทีนี้ครับถามว่าแล้วเกิดหนูเจอรูปแบบนี้ครับคำถามมันถามว่าแล้วอย่างเงี้ยลูกล้อ A จะหมุนทิศไหนเนี่ยหนูอยู่ยังไงนะครับนะฟังพี่ดีลูกนะ ถ้าเราเนี่ยครับเห็นว่าล้อของเรามันสัมผัสกันอยากให้หนูจำไปเลยครับว่าถ้าเกิดล้อสัมผัสกันครับเวลามันหมุนมันต้องหมุนทิศทางตรงข้ามกันเสมอโอเคไหมลูกได้ไหมครับอันนี้พี่ทำตัวเอียงหัวเอียงเพราะต้องหลบตรงนี้นะครับนะโอเคไหมฮะเอาใหม่เข้ากันครับอีกหนึ่งรอบนะฮะพี่ว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดล้อของเราลูกมันสัมผัสกันนะครับเขียนว่าล้อสัมผัสกันก่อนแล้วกันเนาะ ล้อครับตัวนี้ลูก ตัวนี้ถ้ามันสัมผัสนะล้อสัมผัสเขียนสั้นๆแล้วกันเนาะ ล้อสัมผัสหมุนตรงข้ามจำง่ายๆแค่นี้ง่ายไหม ได้ไหมได้ไหม ล้อสัมผัสกันนะฮะจะหมุนตรงข้ามกัน จบง่ายๆแค่นี้ลูกเห็นนะครับ งั้นจากตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าเราไปดูลูกนะดูเฉยว่าตอนนี้ล้อ A ล้อตัวนี้ล้อตัวนี้เนี่ยโอเคหมุนตรงข้ามกันพอจะรู้แล้วจริงปะ จากนั้นครับถามว่าแล้วเกิดล้อนี่ของเราลูกตอนนี้มันหมุนในลักษณะแบบนี้แบบเนี้ยเราเรียกเป็นการหมุนในทิศทางแบบไหนครับเนี่ย อันนี้คือตามเข็มจริงลูกเขียนว่าตามแล้วกันเนาะแบบนี้ ล้อตัวแรกเขาให้มาครับหมุนตามเข็มอยู่จากนั้นครับถ้าเกิดดูสังเกตสายพานของเรานะลูกนะสายพานตัวเนี้ยที่จุดเนี้ยลูกมันก็ต้องเลื่อนไปทางด้านนี้จริงปะถูกไหมฮะเพราะล้อของเรามันหมุนแบบนี้ได้ตามทันไหมลูกงั้นตอนนี้ครับพี่ไปแล้วนะสายพานนี้ของเราครับมันต้องเลื่อนเนี่ยครับทิศลงแบบนี้ แต่ไม่ได้ไหมอันนี้สายพานตัวนี้เนาะจากนั้นครับสายพานตัวนี้ต้องเป็นไงลูกได้ไหมได้ไหมสายพานมันต้องเป็นยังไงฮะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ครับเราเล็งว่าเราเล็งก่อนนะ สายพานตัวนี้ของเรานะลูกนะมันต้องขยับทางฝั่งนี้ถูกปะเพื่อให้ล้อตัวนี้ครับมันสามารถหมุนตามเข็มได้แน่นอนครับว่าสายพานเส้นนี้ก็ต้องเป็นยังไงครับต้องเลื่อนลงแบบนี้จริงไหมลูกได้ไหมครับมันต้องเลื่อนอย่างเงี้ยเพื่อให้ล้อมันหมุนได้จริงปะงั้นตอนนี้พี่ถามหน่อยสิว่าถ้าเราอะครับมาดูที่ล้ออันนี้ลูกนะครับนะสายพานตัวนี้ครับมันถลายเนี่ยไปทางด้านนี้ สายพานตัวนี้ลูกมันถลายลงมาด้านนี้ล้อตัวนี้ต้องหมุนยังไงเนี่ยมองออกไหม แน่นอนครับล้อตัวนี้ต้องหมุนแบบ ทวนเข็มนั่นเองได้ไหมลูกอันนี้หมุนทวนนะครับนะได้อีกตัวแล้วนะนี่หมุนทวนเข็มเนาะ อ้าวจากนะครับเราใช้สมบัติที่ว่าถ้าเกิดล้อมันสัมผัสกันครับมันต้องหมุนตรงข้ามกันเสมอเห็นแล้วนะฮะว่าล้อนี่หมุนทวนอันนี้ต้องหมุนอะไรครับต้องหมุนตามเข็มจริงไหมลูกอันนี้ก็ต้องหมุนตามเนาะ แล้วก็สุดท้ายเลยครับคำถามที่เขาถามเรานั่นเองนะครับนะล้อสัมผัสกันต้องหมุนตรงข้ามกันถ้านี้หมุนตามไปแล้วอันนี้ไปสัมผัสด้วยต้องหมุนยังไงครับต้องหมุนทวนเข็มนั่นเองได้ไหมลูกเนี่ยเราก็จบคำตอบได้เรียบร้อยครับล้อ A ของเราหมุนยังไงฮะหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกานั่นเองเนาะตอบข้อไหน ตอบข้อที่ 2 เคลียร์ไหมครับฝากความรู้นะครับเรื่องของล้อและจริงๆเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของเพลาด้วยเป็นความรู้ด้านเชิงกลฝากไว้ทบทวนหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ